นะ ทีนี้เขาก็มาให้ดูว่าอดีตภรรยาเขาโทรหาเขาส่งข้อความหาเขา แล้วก็ เพื่อนของพี่หมีก็มีส่งข้อความหาเขา เป็นบางครั้ง
ใครที่ชอบเรื่องกินเรื่องเที่ยวอย่าลืมกดติดตามช่องพี่หมีไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยค่ะ และพี่หมีจะพาไปกินไปเที่ยวทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่หมีจะมาเล่าต่อ EP ที่ 3 นะคะ มาดูว่าชีวิตของพี่หมีกับสตีฟจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เมื่อสตีฟเดินทางกลับถึงอเมริกาแล้ว เขาก็โชว์ความบริสุทธิ์ใจนะคะ ด้วยการให้พี่หมี ก็วิดีโอกันวิดีโอคอลกันตลอดนะคะปกติวันหนึ่งก็2ครั้งก็คือเช้ากับเย็นนะคะ ทีนี้เขาก็มาให้ดูว่าอดีตภรรยาเขาโทรหาเขาส่งข้อความหาเขา แล้วก็ เพื่อนของพี่หมีก็มีส่งข้อความหาเขา เป็นบางครั้งเขาก็ เอาให้พี่หมีดูทุกอย่างนะคะ ทีนี้ พออดีตภรรยาโทรหาเขาบ่อยๆนะคะโทรหาเขาบ่อยๆเขาก็เลยเริ่มมีความคิดว่าเขาอยากให้พี่หมีมาที่อเมริกาเขาก็เลยพูดว่า เราทำวีซ่าคู่หมั้นกันเถอะ พี่หมีก็เอ้ย จะรีบทำวีซ่าคู่หมั้นไปทำไมเนี่ย อะไรมันก็ยังไม่ชัวร์เลยเราเพิ่งจะคบกันได้ไม่นานระยะทางก็ไกล พี่หมีก็มองว่า คุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยพี่หมีก็เลยถาม สตีฟไปว่าคุณล้อเล่นใช่ไหม เขาก็บอกว่า ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะผมซีเรียสผมจริงจังมากเลยเขาก็พูดพี่หมีก็เฮ้ย จริงอ่ะ ก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะคะเพราะว่า มันเป็นระยะเวลาที่รวดเร็วมากเลยนะคะพี่หมีคิดว่าควรจะคบกัน3ปี4ปีอะไรประมาณนี้ด้วยความคิดของพี่หมีนะคะ ก็ยังคิดว่าเขาอาจจะมาหาเราเป็นบางครั้งหรือว่าเขาอาจจะ มาหาเราปีละครั้งหรือว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะไม่ยั่งยืนก็ได้ ด้วยช่วงนั้นก็คือคิดหลายอย่าง ไม่คิดว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นจริงนะคะ ก็ด้วยหลายๆเหตุผลนะคะหนึ่งก็คืออดีตภรรยาเขาก็อยากจะกลับคืนดีเขาอาจจะอยากคืนดีกันพี่หมีก็คิดประมาณนี้ ด้วยนะนั่นเนี่ยเหตุผล พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ ติดขัดทันที นี่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขา เคยอยู่ด้วยกันมาเขาอาจจะอยากกลับมาอยู่ด้วยกันอีกอะไรประมาณเนี้ยพี่หมีก็คิดของพี่หมีไป ก็เฉยๆนะคะพี่หมีก็ยังเฉยๆอยู่แล้วก็ทำงาน เราก็ทำงานของเราไป เขาก็เริ่มซีเรียสขึ้นทุกวันแล้วเขาก็บอกว่า ผมจะจ้างเอเจนซี่ทำวีซ่าคู่หมั้น พี่หมีก็บอกเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอฉัน ไปศึกษาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอฉันไปศึกษาก่อนว่าวีซ่าคู่หมั้นมีวีซ่าอะไรอีกที่ทำให้ฉันไปอเมริกาได้ คุณอย่าพึ่งใจร้อน พี่หมีก็บอกเขา ก็ขอเวลาเขาศึกษาข้อมูลก่อน พี่หมีก็ไปศึกษาข้อมูลของวีซ่านะคะก็มันมีทั้งหมด3ตัว วีซ่าอเมริกา ก็จะมีวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะไม่ใช่พูดผิดขออภัยนะคะ ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวมีวีซ่าท่องเที่ยวมีวีซ่าคู่หมั้นนะคะ K1 K2 นะคะ แล้วก็ มีวีซ่าแต่งงาน CR1 CR2 นะคะ ทีนี้ พี่หมีก็เลยบอกสตีฟไปว่า ฉันจะทำวีซ่าท่องเที่ยว ขอเวลาฉันศึกษาข้อมูลหน่อย แล้วก็เตรียมเอกสารด้วย เพราะว่าฉันไม่ได้ทำงานประจำ ฉันทำธุรกิจของฉันเอง พี่หมีก็บอกสตีฟไป ก็เขาก็บอกอ๋อโอเคก็ให้เวลามาช่วงนั้นเราก็คุยกันเขาเดินทางรอบโลกเราก็จะได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่ตลอด พอ ผ่านมาเดือนหนึ่งเขาก็ถามว่าคุณเตรียมเอกสารครบหรือยัง พี่หมีก็ บอกยังฉันยังเตรียมเอกสารไม่ครบเลย ฉันกำลังศึกษาข้อมูลอยู่ พอผ่านมาอีก15วันเขาก็ถามอีก แล้วคำถามนี้เขาก็ถามว่า ขั้นตอนวีซ่าของคุณอยู่ที่ขั้นตอนที่ขั้นตอนไหนแล้ว คุณเตรียมวีซ่าของคุณไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว พี่หมีก็ตอบว่า ฉันยังไม่ได้วันสัมภาษณ์เลยแต่พี่หมียังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้กรอกข้อมูลยังไม่ได้ส่งเอกสารกรอกข้อมูลหรือว่าอะไรเลยพี่หมียังไม่ได้ทำอะไรก็ทำงานอยู่ ด้วยความลังเลนะคะลังเลหลายอย่างนะคะเพื่อนๆลังเลว่าเขาจะมารับเราจริงไหม กลัวว่าการขึ้นเครื่องคนเดียวการต่อเครื่องเราจะทำได้ไหม แล้วภาษาอังกฤษเราไม่เก่ง เราจะทำยังไง แล้วเราจะคุยติดต่อกับคนอื่นได้ไหม พี่หมีก็กลัวสารพัดเลยนะคะกลัวสารพัดที่ เพราะว่าเราเดินทางคนเดียวนะคะ พอ โดนจี้นะคะพอโดนจี้รอบนี้นะคะเขาก็บอกว่า ถ้าคุณยังไม่ได้วัน สัมภาษณ์ ผมจะจ้าง เอเจนซี่ในการทำวีซ่าให้คุณ เอเจนซี่บอกว่าไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งเขาจะมีวันสัมภาษณ์ให้คุณทันที ซึ่งผมรอมานานแล้วผมคิดว่าผมจะจ้างเอเจนซี่แล้วล่ะเพราะว่าคุณ ยังไม่คืบหน้าไปไหนเลย พี่หมีก็เลยต้อง บอกเขาว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะนัดวันสัมภาษณ์ให้ได้เร็วที่สุดคุณอย่าเพิ่งจ้างนะเพราะว่าการจ้างเอเจนซี่ทำมันค่อนข้างแพง ในเมื่อโดนมัดมือชกใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำแล้วล่ะ การทำวีซ่า ท่องเที่ยวนะก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแค่เราต้องเข้าใจว่า เราจะต้องกรอกข้อมูล ให้ถูกต้อง เดี๋ยววิธีการทำวีซ่าท่องเที่ยวพี่หมีจะทำไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะคะเผื่อว่าใคร เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาเที่ยวอเมริกาจะได้ศึกษา เป็นแนวทางนะคะ พอ ยื่นเรื่องทำ ปุ๊บพี่หมีก็ได้วันสัมภาษณ์นะ พอไปสัมภาษณ์ก็โดนถาม ประมาณ5คำถาม ประมาณ5คำถามได้ เขาก็ทางสถานทูตก็บอกว่า ผ่านนะคะ พี่หมีก็งงว่าผ่าน ยื่นครั้งเดียวผ่านเลยเหรอ งงเพราะว่าแต่ละคนที่สัมภาษณ์ก่อนหน้าจะอยู่ในไลน์ใช่ไหม ในแถว อยู่ในแถวแต่ละคนที่สัมภาษณ์ก่อนพี่หมี คือผ่านน้อยมาก บางคนแทบไม่ดูเอกสารไม่ดูอะไรเลยก็บอกว่าไม่ผ่านแล้ว ไอ้ ความคิดเราคือมันก็คงไม่ผ่านมั้งเราก็คิดว่าเราก็อาจจะไม่ผ่าน ก็ไม่ได้คาดหวังแต่เขาก็บอกว่าผ่าน พอผ่านปุ๊บ หลังจากนั้น2วันพี่หมีก็ได้พาสปอร์ตกลับ พร้อมวีซ่า10ปี พี่หมีได้ วีซ่าท่องเที่ยว10ปี พอสตีฟรู้ว่าพี่หมีได้วีซ่าท่องเที่ยว10ปี เขาก็โทรไปหา พ่อกับแม่เขาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าพี่หมีจะได้เดินทางมาอเมริกาแล้ว พ่อกับแม่ก็บอกว่า มัน Amazing มาก มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยมันไม่น่าเชื่อมันไม่น่าเชื่อเลย ก็สตีฟก็ทำการจองตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้พี่หมี พอส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ปุ๊บ มันก็กำหนดเวลา เดินทาง พอกำหนดเวลาพอใกล้จะถึงกำหนดเวลาเดินทางพี่หมีก็เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยนะคะก็ไม่ได้เอาอะไรมามากเนาะ คือสไตล์เราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นคือเราจะไม่ แต่งมากกว่านั้น <laughs> ไม่ใส่เดรสเพราะว่าเราใส่เดรสไม่เป็น ใส่ชุดแสกเราจะไม่ใส่เพราะเราใส่ไม่เป็นเราก็ไม่ใส่นะก็เป็นเสื้อยืดกางเกงขายาวกางเกงยีน ก็ส่วนมากจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีน คือพี่หมีใช้จุดยืนของตัวเองที่ว่านี่คือฉันมันก็ต้องเป็นฉันแบบนี้ในสไตล์ของฉันแบบนี้ ทีนี้ พอถึง วันจะเดินทางนะ พี่หมีก็ให้เพื่อนมาส่งที่สนามบิน พอให้เพื่อนมาส่งที่สนามบิน วันนั้นเครื่อง delay ค่ะเพื่อนๆ เครื่อง delay โชคดีของพี่หมีมากที่ซื้อประกันการเดินทางไว้ การประกันซื้อประกันการเดินทางดียังไงเดี๋ยวพี่หมีจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่าพี่หมีเครื่อง delay 1วันนะคะ เดี๋ยวสนุกขนาดไหนเดี๋ยวมารอดูมารอฟังพี่หมีเล่าให้ฟัง EP หน้าส่วน EP นี้พี่หมีคิดว่าจะจบเพียงแค่นี้ค่ะ พี่หมีขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะคะมาดูการเดินทางของพี่หมีอันนั้นจะเล่าให้ละเอียดเลยนะคะเฉพาะการเดินทางนะคะส่วนประกันการเดินทางพี่หมีสามารถเคลมแล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูอีก EP หนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่หมีจะรีบอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ รับฟังกันเร็วๆนี้นะคะ ก็ EP นี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ฟังมาจนจบนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าการเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะเมื่อพี่หมีอัพคลิปใหม่ๆจะได้รู้ได้เห็นเป็นคนแรกเลยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าแบรทเวลสวัสดีค่ะ